ผู้ชมครับเราจะไปดูผล ของสภาพอากาศที่ร้อนจัดณปัจจุบันนี้นะครับไม่ใช่เฉพาะในพื้นที่จังหวัดภาคใต้บ้านเราอย่างเดียวนะครับเรียกได้ว่าเกือบทุกภาคนะครับเกือบทุกภูมิภาคของประเทศไทยกำลังประสบกับภัยแล้งเป็นอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ก็ทำให้ พ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ตลาดสดของอำเภอหาดใหญ่นะครับก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับที่แผงผักในตลาดสด ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับต้องสั่งน้ำแข็งเพิ่มเนื่องจากว่าเพื่อที่จะไปแช่ผัก นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับว่าหลายพื้นที่ของประเทศไทยกำลังประสบกับปัญหาจากสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวทำให้พ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดนะครับซึ่งนี่เป็นภาพบรรยากาศที่ตลาดสดทัวร์ราชการหาดใหญ่ซึ่งเป็นตลาดจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรนะครับทั้งค้าส่งและก็ค้าปลีกนะครับซึ่งพบว่าเจ้าของร้านบ่นเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าสภาพอากาศที่ร้อนจัดนี่ส่งผลให้ต้นทุนการดูแลผักเพิ่มขึ้นทั้งค่าน้ำแข็งแล้วก็ค่าไฟฟ้าขณะเดียวกันนะครับนางอุไรแทนรัฐเจ้าของร้านเจ๊ไก่ผักสดนะครับซึ่งบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าตั้งแต่ตี 5ถึง 1 ทุ่มของทุกวันเขาบอกนะครับว่าอากาศที่นี่ร้อนทำให้ต้องคอยสังเกตผักหน้าแผงอยู่ตลอดเวลาและหมั่นพรมน้ำเพื่อให้ผักเฉาเร็วนะครับส่วนผักที่ยังไม่ได้ออกขายนะครับก็จะเก็บใส่ลังน้ำแข็งไว้เพื่อคงความสดและก็ด้วยอากาศที่อบอ้าวส่งผลให้น้ำแข็งละลายเร็วก่อนหน้านี้นะครับก็จะใช้น้ำแข็งวันละ200 บาทในการแช่ผักแต่ตอนนี้นะครับต้องเพิ่มเป็น300 บาททำให้ต้องแบกรับต้นทุนสูงขึ้นขณะที่ราคาผักยังคงขายในราคาเดิมตามท้องตลาดเพราะไม่อยากเพิ่มภาระให้กับลูกค้านะครับขณะเดียวกันนะครับการดูแลสุขภาพของลูกจ้างที่ต้องทำงานท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าวเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันโดยทางร้านให้กับลูกจ้างผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันออกทำงานเป็นระยะและก็เพิ่ม พัดลมระบายความร้อนภายในร้านด้วยเพื่อป้องกันการเป็นลมแดดนะครับอย่างไรก็ตามนะครับอุณหภูมิในพื้นที่ภาคใต้ก็จะยังคงร้อนไปจนถึงปลายเดือนพฤษภาคมหรือนานกว่านั้นนะครับดังนั้นพ่อค้าแม่ค้าก็อาจจะต้องแบกรับต้นทุนต่อไปจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงครับ
พรมพรมพรมไป เพราะว่าพอเริ่มแห้งแห้งนิดนิดเราก็เอาน้ำพรมค่ะ แล้วก็อย่างที่ว่านี้ก็ใส่น้ำแข็งไว้เหมือนที่ว่ามันจะมีลังน้ำแข็งแล้วก็เอาไปใส่เก็บในถัง พอลูกค้าต้องการก็เอาออกมา ตอนแรกอ่ะวันละ200ใช่ไหมคะทีนี้ก็ตอนนี้ก็เพิ่มปรับเป็นวันละ300เพิ่มมาอีก100บาทค่าผักเราก็ขายปกติอะค่ะเราก็ไม่ได้ไปเพิ่มอะไรลูกค้านะคะ เราไม่ได้ไปบวกเพิ่มนะ เพราะว่าตรงนี้เรา ต้องลงทุนเองอะไรแบบนี้